สวัสดีทุกคนวันนี้ครัวปะล้ำปะเหลือกลับมาแล้วกลับมาแล้วนะจ๊ะกลับมาแล้วนะจ๊ะกลับมาแล้วนะจ๊ะวันนี้เมนูที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วคืออันนี้นี่ปลาหมึกต้ม หมึกต้มน้ำดำ นี่อันนี้เราทำไปเรียบร้อยแล้วอุ่นๆเลย ไม่ได้ใส่อะไรเลยเพราะว่าหมึกที่แบบมันสดอ่ะ มันจะอร่อยมากรสชาติมันจะหวาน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 
หวาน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 
ขั้นตอนต่อไปวันนี้เรามีแกงหน่อไม้ดองนี่เราไปซื้อมาแล้วเรียบร้อย1ถุง2ถุง3ถุงอ่ะจริงๆแล้วมันมีอยู่ที่บ้านแล้วไปซื้อมาทำไมขั้นตอนแรก ผ่าก่อน ผ่าเสร็จปั๊บเราเอาน้ำของเนี้ยออกให้หมด ออกให้หมด อ่ะ ออกแล้วปั๊บใช่ไหม แล้วก็นี่ เอาใส่ในหม้อเพื่อที่จะเอาต้มเพื่อเอา เพื่อให้ไอ ความพวกหื่นพวกหื่นพวกหื่น หื่นคืออะไรหรอหื่นคืออะไรก็คือ ที่มันรสชาติแบบเปรี้ยวๆรสชาติแบบขมๆรสชาติแบบ ที่มันกินไม่ได้อ่ะแล้วก็ใส่ไปอีกเอ๊ะจะพอเปล่าวะเพราะเยอะนะเอามาอีกนี่ นี่ โอเคนี่แล้วก็ เทน้ำใส่เหมือนเดิม เทน้ำออกก่อน ใช่ป่ะ นี่ เสร็จปั๊บนี่แล้วก็ตัดนี้เลยทุกคนนี่มา อุ้ย ตัดนี้นี่
มันเหมือนกันป่ะน่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน นี่ นี่แล้วเราก็ คน คืออันเนี้ยต้องรอให้มันสุกก่อนนะต้องรอให้มันสุกรอให้มันเดือดก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราต้มไว้ก็ดีเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะได้ช่วยแบบ มันจะได้สุกไวเวลาเราผัดโน่นนี่นั่นเราจะได้ไม่ต้องรอเยอะไม่ต้องรอนานขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราต้องหั่นตะไคร้แล้วก็ต้องตำเครื่องโขลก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 เข้าไปเราต้องทำให้แบบรสชาติมันเข้มข้น ทำพริกแกงเมนูแรกที่เราจะทำก่อนนะนี่ เสร็จปั๊บใช่ไหมแล้วก็ใส่ เดี๋ยวนะมีญี่ปุ่นมาอยู่ในบ้านว่ะวันนี้มีญี่ปุ่นมาอยู่บ้านญี่ปุ่นหลงมาญี่ปุ่นหลงทิศมาเดี๋ยวนะคนญี่ปุ่นอยู่ไหนฮะทุกคนไม่ต้องงงเนาะเพราะว่าวันนี้มีญี่ปุ่นมาเที่ยวบ้านเราก็เลยทำอาหารไทยให้กินคนญี่ปุ่นต้นกำเนิดคนญี่ปุ่นเลยจะบอกให้นี่ก็คือหอมแดงเพราะว่ารสชาติของเครื่องอ่ะมันจะได้เข้มข้นถ้าเราไม่ใส่เยอะๆอ่ะมันจะไม่อร่อยโต๊ะเราสะอาดนะวันนี้เราก็เลยสามารถวางอะไรได้ เอาไม่เห็นแล้วกันโทษทีโทษทีโทษที จริงๆเรามีที่วางอยู่แล้วเราเปลี่ยนการพูดใหม่เนาะวันนี้เราต้องพูดเหนือเนาะครัวปะล้ำปะเหลือเราต้องพูดเหนือเหมือนกัน เราต้องพูดเหนือใส่เข้าไป ตอนนี้เรากำลังปลูกกำลัง เด็ดกระเทียมเอ้ยเด็ดหอมแดงขั้นตอนการใส่หอมแดงก็คือระวังห้ามให้มันเข้าตานะเพราะถ้าเกิดมันเข้าตาแล้วมันก็จะน้ำตามันก็จะไหล ไหลไหล <laughs> เขามีอีสานบ้านสาวเฉิมที่ผมดูบ่อยๆนะครับเป็นช่อง YouTube ของคนอีสานซึ่งผมดูประจำเลยดูบ่อยมากหาหน่อไม้การเก็บเห็ดเงี้ยนี่เจ้าใส่หอมก่อนคนญี่ปุ่นหายไปไหนแล้วนะคนญี่ปุ่นลงเข้ามาคนนึ่งเนี่ยฮะอันนี้เราปอกเสร็จปั๊บนะเราก็ล่างเลยเจ้าเดี๋ยวก่อนเนอะ
22日は日曜日だから、おはよう。
คนญี่ปุ่นหลงเข้ามาค่ะ คนญี่ปุ่นหลงเข้ามาค่ะ
まあ22日で、まあ23
นี่เราก็หั่นเพื่อที่ว่าเราจะได้
やった。
หั่นง่ายๆตำง่ายๆ อูภาษากลางนี่เจ็บแอวอู้เมืองดีกว่าเนาะ <laughs> อู้เมืองอู้ยอง บ้านผมเขาเปิดห้องว่าอู่ยองนะเจ้าขั้นตอนต่อไป นะ นี่ ตอนนี้เราเอาหม้อมาเราจะผัดเครื่องละเอาน้ำมันใส่ลงไปแล้วก็อาจจะตำกระเทียมนิดนึงนี่ก็นะ ก็นี่ ตำกระเทียม แล้วเราก็ผัดกระเทียมให้หอมๆนิดนึง ทัพพีแบนแบนแบน
เอาบ่อู้ภาษาเหนือแล้วกะ
อาอูแล้วอาอูแล้วอาอูแล้วลืมไป ลืมตัว อ่ะ ตอนนี้เราผัดกระเทียมเสร็จก่อน กระเทียมเสร็จปั๊บ
ไปอย่างกะ
หมูเจ้า อันนี้คือกระดูกอ่อนหมูแล้วก็เอากระดูกอ่อนหมูเนี่ยจ้ำทุกคนมาล้างน้ำ แล้วก็ เอากระดูกอ่อนหมูมาผัด อุ้ยตก
อุ้ย ตก
เดี๋ยวก่อนขอล่างก่อน อันนี้คือเราก็เอากระดูกอ่อนหมูเนื้อก็เนื้อหมูกระดูกอ่อนแล้วก็เนื้อหมูมาผัด มาผัดให้มันสุกเนาะ ก็กันนะ มาคั่วก่อนแต่เราใส่พริกใส่พริกไปด้วยเลยเพราะมันจะได้เข้าเนื้อนี่ ดูอันนี้คือพริกแกงนะเจ้า พริกแกงประกอบด้วยกระเทียมหอมแดงตะไคร้พริกแห้งกะปิเนาะประมาณนี้แล้วก็ โขลกให้ละเอียดแล้วก็เอามาผัด เดี๋ยวจะมีกรรมวิธีที่เด็ดมากอันเนี้ยเขาเรียกว่าน้ำล้างครก นี่ แล้วก็ผัด อันนี้เขาเรียกว่าน้ำล้างครกนะจ๊ะคนเหนือเขาไม่ทิ้งกัน นี่ นี่เราก็จะรอให้มันเดือดแป๊บหนึ่งนะแต่เราจะใส่รสดีก่อนนี่สำคัญคือน้ำปลาร้า ต้องฝาสีแดงเต้านั่นเนอร์ นี่นะเขย่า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  นี่ ใส่น้ำปลาร้าไปเลยนี่ เห็นไหมเห็นไหมอ่ะมาดูที่ ระหว่างที่รอเนาะระหว่างที่รอเราก็จะมาเด็ดชะอม เมนูต่อไปคือชะอมไข่ นะจ๊ะเด็ดไปเมาไป
เมาอะไรดี spoil ละครยังไง
ไม่มีเมาละครหรอกเพราะเดี๋ยวผู้ใหญ่โทรมากรี๊ดนูต spoil อะไรหรอไม่มีเมาละครหรอกไม่มีเมาละครหรอกเราก็เลยไม่ spoil ดีกว่าแต่ว่าเด็ดแน่นอนละครเรื่องนี้
นิดนึง
<laughs> เอางี้กว่าเรามาพูดถึง งานอันใกล้นี้ดีกว่า30ก็อีเวนท์ที่อะไรนะพารากอนเหรอพารากอนใช่ไหมใช่หรอพารากอนลืมเพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยจำสักเท่าไหร่แต่วันที่29อ่ะก็คืองานวันเกิดบอสเดือนหน้าก็เป็นวันที่2เนอะ วันที่2เนาะวันที่2พฤศจิกาเป็นอีเวนต์ของอามานีไปลืมไปกันเนอร์ไปลืมไปกันเนอร์ไปลืมไปกันเนอร์บินต่างประเทศเราบินวันที่30 8 นาฬิกาก็คือ8 โมงเช้าอ่ะฮะลงที่เกียวโตไปลงที่เกียวโตกอแล้วก็กอยนั่งรถไป อย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่สิเราต้องลงที่โอซาก้า
โอซา
ลงที่โอซาก้าแล้วก็นั่งรถต่อไปเดี๋ยวจะมีทีมงานมารอรับที่สนามบิน มารอรับแล้วก็ไปที่โรงแรมที่จัดงานไปที่พักแล้วอาจจะมีแบบไปเดินเล่นไปกินข้าวนิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็เข้าโรงแรมแล้วก็อีกวันหนึ่งก็โชว์ก็ไม่คิดว่าน้องจะได้ถึงรองอันดับหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่แบบ น้องก็มีความตั้งใจเยอะเนาะ ถามว่าเราหวังไหมเราก็หวังแหละ คนเราจะบอกว่าไม่หวังมันเป็นไปไม่ได้ คือเราลงแล้วอะ มันก็ต้องหวังแหละ แล้วก็พอได้แบบรองอันดับหนึ่งมามันก็คือความภาคภูมิใจของค่ายที่เป็นผู้หญิงคนแรกๆเลยที่แบบเขาเรียกว่าอะไร ประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันแค่แบบอันใกล้อ่ะรู้ไหมจากแบบนักกีฬาบาสเงี้ยไม่เคยใส่ส้นสูงคิดดูเอาไปลงประกวด MUT อย่างเงี้ยแล้วก็ได้ top 10เงี้ย โอ้อันนั้นขนาดนั้นก็แบบก็ไกลไกลไกลแบบเขาเรียกว่าไกลเกินคาดแล้วนะ แต่ว่าพอมา Miss Thailand World ปั๊บโอ้รองอันดับหนึ่งอันนี้ก็คือไกลขึ้นไปอีก มันเป็นอะไรที่แบบนี่เหรอนี่เหรอ
เมาส์หน่อย
นี่เหรออ่ะดอลลาร์
ครับ
มาตอกไข่คือตอนนี้เนี่ยเราแกงหมูเริ่มสุกละ เริ่มเดือดเรียบร้อยละเนาะต่อไปพอมันสุกเสร็จปั๊บพอมันเริ่มสุกเสร็จปั๊บใช่ไหม เดี๋ยวนะ <laughs>